ไปแลแค่จังหวัดระนองกันมั่งค่ะผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่3ก็ได้มีการลงพื้นที่จังหวัดระนองแก้ไขปัญหาการทำประมงการท่องเที่ยวทางทะเลแล้วก็การกระทำผิดกฎหมายทางทะเลค่ะ พลเรือโทอาภากรยู่คงแก้วค่ะผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่3ค่ะก็ได้มีการลงพื้นที่จังหวัดระนองรวมประชุมหารือแนวทางแก้ไขปัญหาการทำประมงการท่องเที่ยวและการกระทำผิดกฎหมายทางทะเลโดยมีนายปิยพงษ์ชูวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดระนองพลตำรวจตรีเฉิดพงษ์ชิวปรีชาค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนองแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ได้มาเข้าร่วมประชุมกันที่ศาลากลางจังหวัดระนองค่ะ
ครับผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่3นะครับกล่าวว่าตามนโยบายผู้บัญชาการทหารเรือในฐานะรองผู้อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลได้มีนโยบายนะครับให้ทุกหน่วยงานบูรณาการร่วมกันแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาที่เกี่ยวข้องกับกิจการทะเลนะครับต่างๆในพื้นที่จังหวัดระนองซึ่งการลงพื้นที่ครั้งนี้ก็เพื่อรายงานผลการดำเนินการพร้อมทั้งหารือกับจังหวัดระนองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงทางทะเลเพื่อหาแนวทางมาตรการในการแก้ไขเกี่ยวกับปัญหาการทำประมงนะครับในพื้นที่ให้มีความชัดเจนให้ถูกต้องนะครับและก็เป็นไปตามกฎหมายกำหนดรวมทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวทางทะเลและการกระทำผิดกฎหมายทางทะเลนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ให้บริการและผู้รับบริการการท่องเที่ยวกิจการอื่นๆในทะเลด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยทางได้รวมกันนะครับสำรวจภูมิประเทศทางน้ำและก็บินสำรวจพื้นที่ทางอากาศอำเภอกระบุรีเพื่อนำมาเป็นข้อมูลในการประกอบพิจารณาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับกิจการทะเลเพื่อให้เกิดความเป็นรูปธรรมและมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต่อไปนะครับต้องยอมรับว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ชายแดนและกับหนองยิงออม
ค่ะ
และก็มีน้ำเนี่ยเป็น
เป็นที่กัน
กำแพงเป็นที่กันอยู่นะครับเพราะนี้ต้องมีความชัดเจนมีความปลอดภัยมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนครับ
โอเคสุดยอดมากค่ะ